สวัสดีบนเรือ หนึ่งคนก็ควักลิปสติกเลยนะคะ
ไปสวยก่อนค่ะ
นี่ นี่ เด็กแก๊ง
เขาไปห้องน้
เอา
คนกำลังถ่ายวีดีโอนะมาเข้าห้องน้ำ
ยาย
จะได้รู้
นี่เรามาเดินในเรือกัน ยายเรือสวยงาม ร้านอาหารของเรือที่นี่สะอาด
นี่นะคะเรือ อันนี้เรือโมเดลนะคะ
อุ้ย
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว เอาไปไหน เอาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลุ้น
เปิดดูซิมันคืออะไร ปิกาจู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปิกาจู
โอ้ย ปิกาจู
ปิกาจู แกะแกะแกะ
อ่ะแกะดูที่ว่ามีอะไร เด็กน้อยอันเอเนนพาน้องมา
มัน ต้องยี่สิบโครนเท่ากับเงินไทยหกสิบบาท
ใช่ไหมโอ้ ใช่ไหม เอาให้ป๊าป๊าแกะได้ไหม
พี่บอกว่าถ้าเกิดหนูได้ขนมหนูจะกิน
ได้ได้อะไรนะ
เพียง
ว้าว อะไรอ่ะ อะไร
เป็ดน้อยลอยดิ
เอาเป็นน้อย
กระดึกกระดึก ยี่สิบบาท
Quack, quack.
ไม่รู้เหรอเนี่ยมันคือ
Hvorfor ikke gull?
เอ็นนี่เนี่ยคนโผล่เนี่ย
Å ja, da kan du gi henne sjøl.
ดิ้ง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  The gang ค่ะ The gang
แก๊งไวจีน
แก๊งไวทีน
แก๊งสาวน้อย
นี่จะให้ดูราคาขนม วาฟเฟิลภาษาไทยก็อะไรอะวาฟเฟิลเหรอ บนเรือ สี่สิบโครน เอา สามจุดสองคูณ
สี่สามสิบสองร้อยยี่สิบ
ต่อหนึ่งอัน ต่อหนึ่งชิ้นค่ะ
แค่ร้อยยี่สิบ
ถ้าไม่รวยซื้อไม่ได้เนี่ย
ใช่ไหม
พี่อ้อยซื้อ <laughs> คนซื้อไม่ได้กิน คนกินไม่ได้ซื้อ
แล้วกาแฟนี่แก้วเท่าไหร่อ่ะ
เออ ไม่ ถ้าเกิดเป็นแก้วพลาสติกอย่างเงี้ยจะแพงกว่า ถ้าเป็นแก้วธรรมดา แก้วใส่นะน่าจะถูกกว่า
เออเพราะเขาขายแก้วด้วย
ก็หั่นเผื่อไปนะ
ทำอะไรที่นี่คะ
เออ
มาทำอะไรที่นี่คะ
วันนี้
อ่าฮะอืม
ค่ะก่อนปีใหม่
สาวจากพลสบายมาทำบุญ
อืม อืม
มีคอหมูย่าง
อืม
มียำทะเล
อ๋อ
เออ
โอ้
มีอะไรอย่าง
แล้วก็มีข้าวมันไก่
นี่นะคะ
แล้วก็มีกาแฟ
อ๋อ
มีผลไม้
นี่ผลไม้ก็คือปอกสดๆเลยนะคะ
มีดอกไม้ด้วยนะคะ
ดอกไม้ใช่ มาถวายพระ
ไม่แน่นพอว่าตก ดูความวุ่นวายนะ
ผลไม้ค่
ค่ะ
เออ
ะ
ผลไม้ อันนี้คือทำยากสุดแล้ว
อันนี้คือในตัววัดของเรา
I Thailand det har många munken som läser alltid.
Lager bort.
เจอที่ประสบกับหาวใช่ไหม
อ้าว
ส้มหวานหวาน
เขา
ของคุณน้ำอ้อย
แอปเปิล แอปเปิลกรอบๆนะคะ
เออ
ค่ะ
อ่า
ถ้าไม่กรอบต้องโทษหิมะ
ใช่ไหม
หิมะ
ใช่ไหมเออ
มาเย็นหวานอร่อย
ต้องต้องต้องโทษเขาไอ้
สวยตามคำเล่าลือ
สู้สาข้ามน้ำข้ามทะเลมาใช่ไหม
จ้า สาธุ
สาธุสาธุค่ะโอ้สวยงาม
ข้าวมันไก่อะไรชูรสนะคะ
สวยงาม
แต่ใส่รสดีแทนค่ะ
กาแฟค่อย
หน้าร้อนมาเที่ยวอัตโลกกันอ้อย
อันนี้นะคะดื่มกาแฟ
อ้อย
อืม
ค่ะ
อัตโลกไปเที่ยวจะ
อุ้ยได้เลยได้เลยค่ะ
ใช่ เข้าไปดู
Du har mer en sånn sånn thailandsk størrelse.
ตักบาตรร่วมขัน
ลงนาลงแรงแล้ว
คุกเข่าไม่ได้ยืนเลย พี่ยืนเลยนะเนี่ย
โอ้
ไปทำอะไรมา
เลี้ยงหลาน
ไปยัง
ใส่กูแท้วะเดี๋ยวเงินหมดเลย
อ๋ออันนี้เป็น เป็น
ไอ้จอย
ไม่ได้เลย
ทำไมไม่ใส่ถุงอ่ะไม่ใส่ถ้วย เดี๋ยวเดี๋ยว
Kanskje også i avisa så.
มันถวายแล้ว เอาไปแล้ว
โทรหาโทรหาผู้ใดก็รับสายกู
นิพพานกับใต้ใต้ต้นไม้เหมือนกัน แต่เรายังไม่ต้องไป คำนึงถึงว่า ต้นไม้อะไร เอาแค่ว่า
นี้ได้ นายนุ่น
สี่สิบห้าสี่สิบหก
มายัง
โอ้โห
แต่งก่อนให้มันแต่งก่อน
อืม
เอามาเรียกเนี่ยขอหอมหน่อย
เอา
เริ่มเสียงแล้ว
หมากับมีตัวหนึ่งแม่กับมี
เขาหอม บักบูบอกว่าสิเอาย่ายไปเลี้ยงเสียเสียสิเอาย่ายไปเลี้ยง
อันนี้วัดโมสนอร์เวย์นะคะ สาวๆ
ที่วัดสันตินิวาสนอร์เวย์ถึงอากาศไม่เป็นใจ แต่เราก็ไปนะคะ อนุโมทนาบุญกับพวกเราด้วย หิมะตก เหมือนโปเหมือนพรมน้ำมนต์ให้เราก่อนไปถึงวัด